ไปพี่น้อง สิพาไป ชมสวนหลังบ้าน เข้ามาทาง บ้านดงซ้ำไปละ สำหรับ4 โมงแลงนี่ ถ้าที่บ่เข้ามาเขาเจ้าก็โทรเอื้อน เข้ามา จะเป็นก็ต้องได้เข้ามาละพี่น้อง ทางบ้านโคกมนยมกับว่าได้ไปหลาย อาทิตย์แล้ว สวนหลังบ้านก็หลายแนว ป่ากล้วยกับภาคลง เป็นโรค ตัดทิ่มหมดพุ่น หัวตะโปงต้นขึ้นไหม โอ้ม่วงมีหน่วย อยู่บ่นี่ มีหน่วยตัวนี้ นี่ ม่วงซุมนี้เป็นลาเป็นลาหลังหมู่ บ่ดกดอกพี่น้อง นี่ ม่วงเป็นลาหลังหมู่ หน่วยบ่ดก ยังพอได้กินสมอยู่ มันเป็นดอกช่วงแดดๆวันนึงหั่นแดดเลยเผาดอกมัน เหี่ยวตาย ต้นข้างในผมก็มีหน่วยอยู่ ทั้งหกโพดพี่น้องไม่อยากเข้าไป ยุ่งหลาย ป่ากล้วย มันโป่งขึ้นไหม กำลังงาม ก็สิได้ใส่ตะตองละพี่น้อง ดอกกับโอ้ยุ่ง ดอกกับเพี้ยคือสิบ่ได้กินดอก เดี๋ยวเบิ่งท่าทางนี่ อาศัยกิน ใส่ตอง อย่างนั้นก็สิใส่หยวก ทันตัว สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ จบไว้เพียงแค่นี้แหละพี่น้องสบายดี